โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวายังคุยกันต่อนะคะกับอาจารย์ชัชนีภควัตสุนทรนะคะซึ่งเป็นอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาแล้วอาจารย์ก็กำลัง เล่าให้เราฟังว่าเครื่องที่อาจารย์วิเคราะห์วิจัยขึ้นมาก็คือเครื่องวิเคราะห์การทรงตัวเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์สาธิตอันนี้ก็คือตัวเครื่องใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
พี่ขออนุญาตยืนแล้วกันนะ
ค่ะ
อาจารย์อธิบายแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมนะคะพอดีวันนี้ก็นุ่งกระโปรงเรียบร้อยมาเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มองตรงๆนะคะ
อ่า ค่ะ
ไม่ต้องเกร็งนะคะสามสิบ
อ่าโอเค
วินะคะ
สามสิบวิ
เริ่มค่ะ
หายใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หายใจได้ถ้าไม่หายใจนี่ อาจจะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาเรียบร้อยแล้วเหรอคะอ๋อรวดเร็วมากเลยค่ะ
อันนี้ผลนะคะ
อ่าของพี่หญิงเป็นไงคะ
ค่ะ ผลของพี่หญิงนะคะ ก็คือระยะการเซ แล้วก็พื้นที่การทรงตัวนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ่านี่ไม่ได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าพูดเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะปกติ แบบปกติค่ะ
ปกตินะคะ
อาจจะเป็นผู้บริหาร ก็เลยไม่มีเวลาไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่บอกอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์รู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์จริงหรือเปล่าคะบอกอย่างนั้นเลยคะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็น สมมติถ้าเป็นเราทำงานอยู่อะค่ะ แบบทำงานเป็นผู้บริหาร เป็นพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกาย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่วงกลมสอง
ในพื้นที่นี้อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นเป็นค่าเป็นค่าเฉลี่ยเลย
คือคือมันจะเป็นวงวงลี สองวงแล้วก็วงกลมถ้าเกิดอยู่ตรงกลางนี่คือ่ดีมาก
ใช ดีมากค่ะนิ่งมาก
นิ่งมาก
ก็พบกับในนักกีฬาที่อาศัยความแม่นยำ อย่างเช่นนักยิงธนูอะค่ะ ก็จะ
อ๋อเขาจะฐานนิ่ง
อยู่เซ็นเตอร์เลย ใช่ค่ะฐานนิ่งเลย
ฐานนิ่งเลยอื มค่ะอาจารย์ทีนี้สมมติสมมติอยู่นอกวงวงรีไปอยู่วงรีข้างนอกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์จะบอกว่ายังไงบ้าง
ค่ะถ้าเกิดสมมติบางรายนะคะ ที่พบว่าออกนอกเกณฑ์ไปเนี่ย เรา เราก็แนะนำค่ะว่าให้ไปพบแพทย์
คือต้องอยู่ในวงรีนี้หรืออยู่ข้างนอกเลยคะ
ให้ ถ้าอยู่ในวงกลมแรกค่ะ คือดีมาก วงกลมที่สองนี่คือปกติ ยิ่งออกนอก
วงรีมามากเท่าไหร่
วงวงรีมากเท่าไหร่
อ่าโอเค
แล้วถ้าหลุด หลุดกรอบไปเลยเนี่ย ก็คือมีความกังวลละ แต่ว่าถ้ายังอยู่เกาะขอบสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีการดูแล ในเรื่องของการทรงตัว อย่างเช่นการออกกำลังกาย กายภาพบำบัด ฟื้นฟู
อื
ให้มากขึ้นค่ะ
มค่ะค่ะ
ก่อนที่จะออกนอก
สมมุติว่าออกนอกไปบอกได้ไหมคะว่าที่การทรงตัวไม่ดีเป็นเพราะสาเหตุอะไร
เสี่ยง ตอนนี้เครื่องเรายังเป็นการประเมินการเบื้องต้นอยู่ค่ะ
อา
เราแนะนำ แล้วก็ส่งต่อการบริการให้กับสถานพยาบาลค่ะ
อ๋อ
เราต้องการที่จะเป็น จุดเชื่อมต่อระหว่างการดูแลสุขภาพรายบุคคล
อืม
เชื่อมไปยังชุมชนและระดับประเทศสู่สถานพยาบาลใกล้บ้านท่าน
อืมค่ะจะเห็นบอกว่ากำลังจะพัฒนาเพิ่มไปอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะตอนนี้ทางทีม บอเดส ค่ะ เราก็มีการพัฒนาในเรื่องของการลงไปยังตัวบริเวณเท้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเรากำลังจะรองรับอุตสาหกรรมการผลิตรองเท้า แล้วก็การออกแบบรองเท้าในอนาคต ที่ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การใส่ใจสุขภาพ
อืม
แล้วก็ กีฬานะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมการวิ่งกำลังมาแรงค่ะ
อืม ๆ อันนี้คือดูแลสุขภาพคนที่คนปกติและคนที่อาจจะป่วย
อ่าใช่ค่ะ
อันนู้นไปดูแลคนแข็งแรงเลย
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่วัดรองเท้านี่คือดูแลคนแข็งแรงเขาออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ทำให้เขาสะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะ
มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้นวัตกรรม
ค่ะ
สุขเพื่อสุขภาพในการดูแลป้องกันล่วงหน้าก่อน อันนี้เขาขายหรือว่าอะไรหรือยังนะคะอาจารย์
ตอนนี้เราก็วางขายแล้วค่ะ วางขายจำหน่ายแล้วถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่
อ๋อมีไว้ขายแล้ว
Facebook Fanpage Baldes ได้ค่ะ B
อ๋อ
A L D E S นะคะ
อันนี้ฉันไม่ได้รับค่าโฆษณาอะไรใดๆนะคะแต่ว่าดิฉันก็อยากสนับสนุนนวัตกรรมของนักวิจัยไทยเนาะ
<laughs> อ๋อ
ถ้าเกิดว่า เอ่อ ทำมาแล้วเป็นประโยชน์ เอ่อ กับประชาชนคนไทยก็ ก็ ก็ยินดีสนับสนุนนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะเรายินดีให้บริการออกตรวจสุขภาพ นำนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำหน้าสุขภาพค่ะ เพื่อบริการชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยให้มีสุขภาพที่ดี
อันนี้คือไปบริการให้ฟรีได้ด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ตามชุมชนนะคะ
อ่า
เราก็จะไปบริการ
ตามชุมชน กรุงเทพต่างจังหวัด
ค่ะ ไปพื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เราอยากจะเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ให้บริการดี
อ่า เป็นโอกาสแล้วนะคะ ท่านอบต.ทั้งหลาย
ใช
ท่านอสมอยู่ในพื้นที่แบบ
่ค่ะ
โอ้โห ปกติเทคโนโลยีก็อยู่ห่างไกลเหลือเกิน นี่อาจารย์บอกว่าพร้อมไปให้บริการ
ใช่ค่ะ
ดูแลผู้ป่วยในต่างจังหวัดเลย
เทศบาลไหนสนใจบอกมาค่ะ
สนใจ
เรายินดียกนวัตกรรมไปสู่เทศบาลท่านได้เลย
อ่า ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาจารย์ชัชนี ภัควัฒน์สุนทรนะคะ อาจารย์พิเศษจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการชีวิตชีวาในเช้าวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนในวันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันเช่นเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า ดนตรีบำบัดช่วยคลายเครียดลดเจ็บป่วย ห้ามพลาดนะคะ